ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดวันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2568 จัดไป 6 คู่ คู่แรก FA คัพของอังกฤษ น็อตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจออิปสวิชทาวน์ถ้าดูจากมาตรฐานทั้งคู่ฟอเรสต์ดีกว่าชัดเจน ถึงแม้ว่า 4 เกมหลังสุดฟอเรสต์จะไม่ชนะใคร แต่การเล่นในบ้านของพวกเขาไม่แพ้ใครมาต่อเนื่องถึง 8 เกม ชนะไป 7 เสมอ 2 ส่วนอิปสวิชทาวน์มาตรฐานฟอร์มของพวกเขายังคงไม่คงที่ และส่วนใหญ่มักจะออกไปทางแพ้ช็อตเด็ดให้ฟอเรสต์เปิดบ้านชนะ 2-1 คู่ต่อมายูเวนตุสเปิดบ้านเจอกับเวโรนาดูจาก Head to Head ยูเว่เหนือกว่าชัดเจน 6 เกมหลังสุดที่เจอกันยูเว่ชนะไปถึง 5 เกม และเสมอไป 1 และจากการที่พลาดท่าตกรอบแพ้เอมโปลีในบอลถ้วยก่อนหน้านี้ทำให้เตียโกมอตตาถูกตำหนิแล้วกดดันเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเล่นกันอย่างเต็มที่ช็อตเด็ดให้ยูเว่เปิดบ้านชนะไม่ 1 ก็ 2-0 คู่ต่อมาเบียริลเปิดบ้านเจอเอสปันยอนเบียริลมีฟอร์มที่ดีกว่าชัดเจน แต่เอสปันยอนก็เร่งฟอร์มกลับมาได้ในช่วงหลัง 10 เกมทุกรายการเอสปันยอนแพ้เพียงแค่ 2 นัด ชนะ 4 เสมอ 4 แล้วสิ่งที่ทำได้ดีคือ เคยเปิดบ้านชนะเรอัลมาดริดได้ 1-0 แถมเกมล่าสุดที่เล่นในบ้านยังเสมอกับบิลบาวได้ 1-1 เชื่อว่าวันนี้เอสปันยอนน่าจะแพ้ไม่ขาดช็อตเด็ดให้เบียริลชนะแค่ 2-1 หรือเผลอๆอาจจะเสมอ 1-1 คู่ต่อมาสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านเจอเอสโตริโอผลงานของลิสบอนช่วงหลังอาการเริ่มหนักเก็บชัยชนะไม่ค่อยได้ และถ้าเทียบกับฟอร์มของเอสโตริโอแล้ว 8 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลย ชนะไป 6 เสมอ 2 วันนี้มองว่าคู่นี้อาจแบ่งแต้มเสมอกัน 2-2 หรือถ้าลิสบอนจะชนะน่าจะชนะเพียงแค่ 2-1 คู่ต่อมาบรอนบี้เปิดบ้านเจอลิงบี้ผลงานของเจ้าทีมบรอนบี้ดูดีกว่าชัดเจน อีกทั้งสถิติ Head to Head บรอนบี้เล่นในบ้านเจอลิงบี้มาทั้งหมด 10 นัด ชนะไปถึง 7 เกมเสมอ 1 และแพ้แค่ 2 ช็อตเด็ดให้บรอนบี้เปิดบ้านชนะ 2-0 คู่สุดท้ายมิลันเดสเปิดบ้านเจอกับเตเลนิเฟ่มิลันเดสอยู่อันดับ 5 ของตารางส่วนเตเลนิเฟ่อยู่อันดับที่ 21 ผลงานต่างกันชัดเจน แล้วยิ่งมิลันเดสเล่นในบ้าน 9 นัดหลังสุด ไม่แพ้เลยชนะไป 7 เสมอ 2 มองว่าตอนนี้เจ้าบ้านมีสิทธิ์ที่จะชนะได้ช็อตเด็ดให้มิลันเดสเปิดบ้านชนะไม่ 1 ก็ 2-0 จัดไป